สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาย้ายรถค่ะ มาส่งลูกค้า
ไปนั่งในก็
อ๋อค่ะ มานี่ก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะมาถึง อันตรายค่ะ ทางมันแคบ สไลด์ลงเลยค่ะ หอมต้มไก่ พอดีลูกค้าต้มไก่ไว้รอค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย มาถึงก็มืดพอดี บ้านเขาติดถนนเลย ฮะ
ไปไป ไปตามเลย เขาสิเลื่อนสลิงลงไปดิ มันข้านี่วะ
ค่าหยัง
ค่าตัวห้องหรอ
ก็บ่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาเจ้าของออกกัน
รถไถคันนี้จัดเต็มเลยค่ะ เหมือนรถใหม่เลย ทำสีสวยมากเลยตอนนี้ เหมือนรถใหม่ ดูยังไงก็เหมือนรถใหม่ มันติดตรงนี้ ติดท็อปแท็บ ติดใส่หน้ารถเลย อันตรายค่ะรถ โอ้ย ข่อยกะย้านเขา ข่อยย้านมันโง่มาหา เทิร์นรถเด้อ ผ่านหาไหม ขี่ไปหน้าบ้านเลยค่ะ เอาไปขายต่อยังได้นะคะนี่ ถ้าไม่ไปเอาไปไถดินไปก่อน
ถือเป็นมือกล้องให้หน่อย ตำรวจจะได้
เอาไปไว้ในบ้านเลย อันนี้เป็นที่ตัดผม เป็นร้านค้า ร้านกับข้าวค่ะ มีหมด อันนี้ FC เป็นคนส่งมาให้นะคะ เป็นสายรัดนี่ ไม่รู้ว่าใคร จำไม่ได้เลย ขาสไลด์ญี่ปุ่นแท้ค่ะ อยากได้หนากว่านี้อยู่นะ ถ้าอยากได้อันใหม่ก็ต้องทำอันใหม่ค่ะ อันนี้ขึ้นได้ไม่รู้ว่ากี่ตันนะ ประมาณ 4 ตัน 3 ตัน 4 ตันนี่แหละค่ะ 4 ตันหรือเปล่า เขาเขียนไว้อยู่นะ น่าจะประมาณ 4 ตันกว่าๆ นี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นรถดำได้หรือเปล่านะ ใครสนใจย้ายรถนะคะ ทักมาได้นะคะ รถเก๋ง รถอะไรรับได้หมดค่ะ แต่รถใหญ่ รถแบ็คโฮรับไม่ได้ ย้ายได้แต่รถเล็กค่ะ ไก่ทันได้เปื่อยอยู่เด้อ หนาว หนาวพะนะ ขี้หนาวคือกันเนาะ ละพอแม่นบ่ จอดไว้ไสนะ ติดสติกเกอร์เต็มหน้ารถเลยค่ะ เพิ่งติดวันนี้แหละ อันนี้ก็พากันเปลี่ยนกันชนใหม่ค่ะ
แอบก่อน
นี่ยัง
อันตรายแอบก็ต้อง
ไม่รู้ว่าแกเปลี่ยนกับใครนะกันชน ตอนแรกพากันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ใส่กันชนแล้วสวยกว่าเดิม แต่งเป็นหน้าเลดก็น่าจะสวยกว่านี้อีกค่ะ บ่กัดดอก
เขาบ่ย่าน
เดินตามคนแก่มาไม่กัดหุ่นไปย่างนำเล่าไป
เราตัวสิพาเตะหมา
บ่กัดดอกไปเลย อย่าแล่นซั่นล่ะ มันเห่าซื่อ อิหยัง
โอ้ บ้านเพิ่นเฮียนหลังบักใหญ่ คนห่างคนมีเนาะ เฉพาะรถงาม
มีสองคันพุ่นน่ะ
โอ้ อันนี้เดี๋ยวครับ เฉลยใส่ของ สาใจดีขนาดเลย แข็งครับก็รถดำเหมือนกันน่ะ ใส่เขาเนี่ยมีดีคันหนึ่ง
75
โอ้
ตะกี้มีแต่คัดใจคันนี้แล้ว มันเลยมันเลยออก
ตัวนี้ใส่ดีดิ ตัวนี้ใส่ดี ตัวนี้ที่มันสมบูรณ์ที่ตัวนี้
75 นี่สิ
แม่น 95
ซุ่ม 55 ว่ามันได้บ่
95 ว่ามันได้
เออ ซุ่ม 55 เป็นผ้าอบผ้าผางอยู่
ตัวนี้มันใหญ่ มันใหญ่กว่าจอนเดียร์ข่อยบ่นี่
นี่ตัวแรกมาเท่ากันเหรอ แรกมาเท่ากัน
แต่ 75 นึงเนาะ
ว่ารูปทรงมันใหญ่กว่าอยู่
มันใหญ่นำล้อหน้าซื่อๆ ล้อหลังก็ส่ำกันกับล้อซุมหมู่นี่
อย่างมันอย่าง
อย่างส่ำกันกับซุม
แน่ว่าคันได้ยังไม่เว้ยหม่องปีดอกกันเนี่ย แต่ว่ามื้อเช้าเด้อสิงามคักมื้อเช้า
เนี่ยมันยามมันขึ้นเนาะ
มื้อเช้านี่ เอ็กซเรย์ได้เลยนี่ ทุกรายละเอียด สร้างอื่นรถ
ไปมาส่องรถใหม่แล้วไปดมนี่
บ่มีผู้ใดไปซ่อมนำดอก
บ่ต้องเอาไปใส่ เอาไปจอดไว้นะ
ใส่เนี่ยมันสิไปกู้มันมื้ออื่นนี่
โอ้
สิไปกู้มันมื้ออื่น
หาว่าไปกู้มัน
เอาไปถ้าอ้างคนซะก่อน
ติดเคียงลงดู
เอาไปถ้าอ้างคนเบิ่งซะก่อน
ลองดู เดี๋ยวมึงดู ให้มาตะเวนนี่นั่นอยู่
แต่มันจอดอยู่ข้างทางเห็นเพิ่นๆ ว่าบ่แม่นรถเจ้าของพุ่นแล้วนี่
โอ้ย แม่นแม่น
หลงเลยแล้วเนาะ รถผู้ใดวะ เอามาจอดไว้นี่
บ้านนี้รถไถหลายบ้านนี่
<laughs>
ก่อน
เป็นเทอร์โบรถคันนี้ซื้อมาเป็นเทอร์โบขึ้น คุณแห้ง คือรถบ้านเฮามันติดเทอร์โบกันรักษาของบ่ได้มันคุณแห้งมันบ่
ในขั้นหนึ่ง
คันคนรักษารถบ่ดีอย่ามาใส่รถเทอร์โบ
ข้ามทะเลเทอร์โบลูกกันรถเข้าซื้อมาแสนกว่า
นี่ก็มืดแล้วนะคะนี่
ไปขวาบ้าน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว หิวข้าว วันนี้ได้กินข้าวแค่คาบเดียวเองค่ะ กินนิดเดียวเอง
เออทางเกิดมาแก้ไปบูรณะว่าขาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอมันถาม